ในนามของ คณะผู้จัดประชุมสัมมนาการขับเคลื่อนการดำเนินงาน จึงได้จัดทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ขึ้น เพื่อถวายแด่ทั่วประเทศนะครับ ได้น้อมนำหลัก ทฤษฎีใหม่ไปปรับใช้ในพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ โดยมุ่งหวังจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเหมาะสม กับทรัพยากรและปัจจัยการผลิตที่มีอย่าง คุ้มค่าจาก 13 อำเภอ รวมทั้งสิ้น 496 ราย จำนวน 149 ราย กลุ่มที่ 2 เกษตรกรที่มีความพร้อมเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่กลุ่มที่ 1 ที่มีความพร้อมมากจำนวน 140 ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีโปรด ได้เปิดโครงการ
อาหารจำกัด ท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตร ท่านผู้อำนวยการทั้งท่านเกษตรอำเภอ ทุกท่านนะครับ ที่จะทำ เกษตรทฤษฎีใหม่ ราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านติดภารกิจ สำคัญนะครับโครงการประชุมสัมมนาการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการเกษตร โดยเฉพาะการประกอบอาชีพทางการเกษตร โดยอาศัยประชาชนทั่วไป สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต เวทีที่จะ ร่วมกันของทุกภาคส่วน เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกร มาจากหลายอำเภอก็คงได้แลกเปลี่ยนกัน แต่อยากจะบอกกับพี่น้องทุกคนว่า นะครับ แต่ถ้าเกิดเราวัด ทั่วไปเนี่ย เราก็จะมอง